สวัสดีเพื่อนๆชาว XSHOT ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนโปรโมชั่นประจำเดือนตั้งแต่เดือนตุลาวันระหว่างวันที่ 4 ตุลาถึง 24 ตุลานะครับนี่ก็พี่ AK แต้มก็ มารีวิวปืนโปรโมชั่นเติมสูงสุด 5,999 บาทนะครับอีกบาทเดียวก็ 6,000 พอดีนะครับผม ปืนนี้ก็ ถ้าใส่พร้อมปีกแล้วก็ชุดนะครับ ก็จะบวก ถ้าเต้นฟื้นฟู บวก 10นะครับ แล้วก็เพิ่มวิ่งไวบวก 1ชุดก็บวก 2 อยู่แล้วนะครับ ก็ปืนนี้มีชื่อว่ามิคาเอลจัสตินนะครับ ก็เวลาปืนนี้ก็คลิกขวาก็จะเป็นมีดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขวาก็จะเป็นมีดครับผม โอเคนะครับผม การยิงก็รัวๆก็โอเคนะ ผมว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ <laughs> อันนี้ผมยิงไม่โดนเองนะครับผม ครับ ก็อันนี้ขอยิงผมนัดหนึ่งนะครับผมนัดเดียวไม่ใช่ตะไนนะโอเคครับผม ก็อันนี้ก็จะติดสถานะทำให้ถือปืนก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ก็เราลองมาระเบิดกันเลยดีกว่าเบอร์ลินคิงคองนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมบอกก่อนดีกว่า ก็หน้าตาก็จะเป็นคิงคองนะครับ เวลาปาระเบิดก็ จะขึ้นรูปเป็นคิงคองเลยนะครับผมอยู่กับเพื่อนดิ อยู่กับเพื่อนเกาะกลุ่มเนี่ยโอเคครับผม โอ้โหก็โอเคนะครับผมนะเรามาแนะนำผู้ร่วมรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมเสื้อเขียวชื่ออะไรครับผม
ชื่อเลดี้ค่ะชื่อเล่นชื่อลี่
โอเคครับผมชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเฉยชิปครับผม
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อซีครับ
<laughs> ครับผมชื่ออะไรครับผมคุณยนต์นี่ชื่ออะไร
อ๋อสมโดมครับผม
สมโดมนะครับ สมโดม
<laughs>
ชื่อตัวละครชื่ออะไรครับผม
อนาดิน by MS ครับ
อ๋ออนาดินบายเอสนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมอันนี้น้องชื่ออะไรนะครับผมฮัลโหล
สวัสดีครับผมจุดเอครับชื่อเล่นชื่ออุ้มครับผม
อ๋อ เอาครับผมอันนี้ก็จะใส่ชุดเซ็ตก็ได้มาจากเฟียนะครับเล่นเฟียนะครับ ก็จะมีเขาหน้ากากแล้วก็ชุดแล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็ถ้าใส่ครบเซตก็ข้างล่างพื้นก็จะเป็นมังกรนะครับ ก็สีฟ้าเลยนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนชุดสีเขียวก็จะเป็น ได้มาจากแรนดอมนะครับ ก็ที่เล่นกันนะครับจับคู่ อันนี้ก็ น้องโตนะครับ โตโน่ใช่ไหม ชื่อตัวละครชื่ออะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ AK ไทอัมครับผม
โอเคไทอัมนะครับผม นะไงก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว xshot มากๆทุกๆคนนะครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปืนที่สองนะครับ
เราต้องแนะนำตัวก่อนนะ
อะไรนะพี่แนะนำตัวก่อนนะ
ต้องแนะนำตัวก่อนนะใช่
ครับผม AK ไทอัมนะครับเรามาต่อกันที่ปืนที่สองนะครับ เป็น snipe เติม699 บาทนะครับ
ฮะ เป็นปืนอะไรนะ
ปืน sniper ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ Burning Aquila นะครับ
อ่ะอีกรอบอีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
699 บาท แป๊บหนึ่งพี่ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ขออีกรอบขออีกรอบ เฮ้ยพวกนี้ก็อยู่เฉยดีอยู่เฉยดีครับ
Burning Aquila ครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยครับภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็พอผ่าน โรงเรียนผ่าน การศึกษามาได้นะครับ
แหมกับเมียนี่เสียงแข็งเลยนะครับกับแฟนนี่เสียงแข็งเลย
<laughs>
User joined your channel.
เถียงคอเป็นเอ็นเลยนะครับผม
สวัสดีสวัสดี
อย่าจองหองพวกสามหาวดาบเงาธนูกูไม่หวั่นดื้อลั่นทั่วแผ่นดินสงคราม
ขอให้
User left your channel.
การยิงก็ถือว่าไวนะครับ และปืนนี้ก็เท่ด้วยแต่ ปีกนี่
User joined your channel.
เท่แต่ปืนนะครับ การยิงก็ถือว่าดีนะครับ699 บาท60 วัน ยิงครบ3ตัวนะครับจะมีแถบสถานะขึ้นนะครับจะวิ่งไวนะครับถ้ายิงครบ3ตัว
ดาบเงาธนูกูไม่หวั่นดื้อลั่นทั่วแผ่นดิน
ชักเร็วไหม
เร็วครับ
อ๋อ
ถ้าเปิดลำกล้องนี่จะยิงตรงมาก
อันนี้ อันนี้สลับ13นะฮะ13
ใช่ครับ
โอเคครับผม
หืม
อ้าว
ไหนพี่เบียร์อีกปืนนึงพี่เบียร์อีกปืนนึง ปืนไหนวะเนี่ย ครับมาต่อกันอีกปืนนะครับ เติม999 บาทนะครับ Burning Unicorn นะครับเป็นปืน Assault Rifle นะครับ
อ๋อมีไฟด้วย
ปืนนี้ก็เท่นะครับ ถือว่าเท่อยู่
จงจดจำชื่อกูไว้
อันนี้จะเป็นปืนซูมนะ
ดาบเงาธนูกูไม่หวั่น
ซูมได้นะ
ทั่วแผ่นดินราชันเทพแห่งสงคราม
เหมือนซูมคนนะ
ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะครับ60 วันนะยิงนิ่งมากเลย
เอามันต้องดีอยู่แล้วครับผมปืนโปรโมชั่น xshot น่าจะดีทุกปืนแหละครับ
เล็งได้ด้วยนะครับ เวลาเล็งนี่เวลายิงความเร็วก็ไม่ลดนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆในช็อตทุกคนนะครับที่ยังไงชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับผม
นี่ครับผมชุด เติม ชุดของโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็
อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นเกาะเวล3นะครับสมมุติเพิ่มเกาะเวล3ใช่ไหมถ้าเรามีกันโตเวล10ใส่ไปด้วยใช่ไหมใส่ไปด้วยในปืนนะครับที่เพิ่มเกาะนะกันโตสำหรับเพิ่มเกาะนะครับ ก็เกาะก็อยู่ที่ประมาณ โอ้เยอะอ่ะเอาเป็นว่าเยอะอ่ะเหมือนยังไงอ่ะเหมือนเราเล่นสองคนนะครับในร่างเดียวกันอ่ะและใส่เกาะเวล1อ่ะประมาณนั้นอ่ะ
ใส่ครบเซตนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษมานะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างๆนี้
ก็จะเพิ่มวิ่งไวบวก1นะครับก็คือชุดมันก็บวก1อยู่แล้วถ้าใส่ครบ3เซตก็จะเพิ่มบวก1เส้นฟื้นฟูเลือดบวก10นะครับผม เฮ้ยแล้วขอบคุณเพื่อนเพื่อนเอ็กช็อตก่อนขอบคุณก่อน1 2 3
ขอบ
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะโอ้ย
เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ เคเต็มยังไงไม่ตายครับผมจังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ตายเปล่าไม่ตายเอาตาย
ดาบเดียวสิ้นสองกูไม่หวั่น
โอ้ย
อย่าจองหองพวกสามหาว จงจดจำชื่อกูไว้ดาบเดียวสิ้นสอง
อุ้ยระเบิดเต็ม อุ้ยโดนไฟเผาตูดครับ
จงจดจำชื่อกูไว้
ไล่เลย
ผลิตพลาดออกมาพลาด
ออกมาที่พลาด
ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง ดาบเดียวสิ้นสอง
อุ้ยโดนมีดเฉยชีพ วิ่งช้าอุ้ยโดนมีดเลย
อย่าจองหองพวกสามหาว
ได้รอบเดียวเฉยชีพ
ถึงทีต้องสะสาง ดาบเดียวสิ้นสอง ดาบเงาธนูกูไม่หวั่น
เฮ้ย
อุ้ยโดนแป๊บนึงเปลี่ยนปีก่อน
อย่าจองหองพวกสามหาว
พี่เบียร์ขวาพี่
ความแค้นที่มีถึงที่ต้องสั่งดาบเดียวสิ้นสอง
อุ้ย ได้ฟรีเล่นพกกับเราเหรอ
อย่าจองหองพวกสามหาว
โอ้ย
ดาบเดียวสิ้นสอง
อุ้ยโดนปก
จงจดจำชื่อกูไว้
อะไรอุ้มอะไร
กำลังลองรูดอยู่
เสียงนี้ก็เท่มากครับผมเวลายิงเนี่ย
จงจดจำชื่อกูไว้
อุ้ยอุ้ยโดนบาเลต